คืนนี้มีเรื่องผีมาเล่า
สำหรับบ้านใครที่ติดกับแม่น้ำสายหลักที่ทอดยาวข้ามจังหวัดก็คงจะใช้แม่น้ำนั้นในการหาปลามาทำอาหารและจับขายเพื่อเป็นอาชีพกันนะครับเช่นเดียวกับลุงหวัง ที่บ้านแกอยู่ติดกับแม่น้ำชีแล้วทุกๆวันแกก็จะเอาเรือลงกับหลานชายเพื่อไปจับปลามาขายที่ตลาด โดยแกจะใช้การจับปลาเป็นอาชีพหลักในการหาเลี้ยงชีพ และเรือที่แกใช้นั้นเป็นเรือไม้หางยาวติดเครื่องยนต์ โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นในเช้าวันหนึ่ง ขณะที่แกได้ไปลงตาข่ายปลาเอาไว้ในน้ำแล้วตั้งแต่ตอนกลางคืน และตอนเช้านี้แกก็ได้มากับหลานชายของแกเหมือนเดิมพอมาถึงที่เรือนั้นลุงหวังกับหลานชายก็ได้พากันเอาข้าวของขึ้นไว้บนเรือนะครับ และแกได้เอาปืนแก๊ปยาวติดมาด้วยเพื่อที่จะเอาไปยิงปลาที่ขึ้นมาริมน้ำด้วยพอขนของทุกอย่างขึ้นเรือเสร็จแล้ว แกก็ให้หลานชายไปสตาร์ทเรือแล้วขับออกมาหาตาข่ายของแกที่ดักปลาเอาไว้ ซึ่งอยู่ท้ายป่าออกมาจากจุดที่แกจอดเรืออยู่พอสมควรแทบจะข้ามหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนะครับ พอแกกับหลานชายขับเรือกันมาเรื่อยๆนั้นพอมาถึงโค้งกลางป่าและก็มีพุ่มไม้โน้มลงมาในน้ำรอบๆสองฝั่งของแม่น้ำเลยนะครับ บริเวณนี้จะไม่มีให้ขึ้นฝั่งได้เลย ยังไม่ทันถึงจุดที่แกใส่ตาข่ายปลานั้น จู่ๆเครื่องเรือก็ดับไปเฉยๆตรงบริเวณนั้น แกกับหลานพยายามสตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติด หลานชายแกจึงถามลุงว่าได้เติมน้ำมันไว้ไหม ลุงจึงตอบว่าเติมไว้เต็มตลอด เมื่อวานตอนเย็นก็หิ้วน้ำมันมาเติมเอาไว้แล้ว ในช่วงนี้นั้นน้ำในแม่น้ำจะไหลแรงมากแต่แปลกมากครับเรือลุงหวังเครื่องยนต์ดับและเรือกลับไม่ไหลไปตามกระแสน้ำเหมือนเรือจะเคลื่อนวนอยู่แค่บริเวณนั้น แต่ในเรือนั้นลุงหวังแกจะเอาไม้พายติดไว้สองอัน แกจึงใช้ไม้พายคนละอันกับหลานช่วยกันพายเรือต่อไปยังจุดที่แกลงตาข่ายเอาไว้แถวเวิ้งน้ำกลางป่า พอถึงนั้นแกก็ได้ไล่เก็บตาข่ายแล้วลากขึ้นมาบนเรือนะครับช่วงนี้เป็นช่วงน้ำหลากปลาจึงจะค่อนข้างติดเยอะมากแกกับหลานใช้เวลาเก็บปลาออกจากตาข่ายอยู่พักใหญ่เพราะตาข่ายที่แกเอามาดักนั้นค่อนข้างจะยาวพอสมควร ถ้าไม่เก็บปลาออกจากตาข่ายตอนนี้นั้นเกรงว่าถ้าปลาตายแล้วปลาจะเน่า พอเก็บปลาเสร็จแล้วแกจึงให้หลานชายลองสตาร์ทเครื่องดูอีกรอบปรากฏว่าดึงแค่ครั้งเดียวเครื่องก็ติดเลยนะครับ แกกับหลานจึงได้คุยกันว่าสงสัยเครื่องใกล้จะพังแล้วมั้ง จากนั้นแกก็ได้ขับเรือเลาะไปตามแม่น้ำเรื่อยๆกับหลาน และมาดักยิงปลาที่ขึ้นอยู่ริมน้ำได้อยู่หลายตัวส่วนใหญ่จะเป็นปลาช่อนที่ขึ้นมาริมน้ำนะครับพอคิดว่าสายมากแล้วแกกับหลานจึงขับเรือเพื่อที่จะกลับมาที่ท้ายสวนตรงที่แกจอดเรือเอาไว้ทุกวันแต่พอขับมาถึงบริเวณโค้งที่เดิมเครื่องยนต์แกก็ดับลงไปเฉยๆอีกรอบหลานชายของแกพยายามสตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติดเสียทีนะครับ และฝั่งที่แกจะกลับบ้านนั้นเป็นการขับเรือสวนกระแสน้ำด้วยถ้าพายกลับคงจะหนักหน่อย แล้วแกก็เฝ้าสังเกตว่าเรือแกวนอยู่แบบนี้ไม่ไหลไปตามกระแสน้ำแกจึงถามหลานชายว่า เรือมันวนอยู่แค่บริเวณนี้รู้สึกเหมือนกันไหมหลานแกจึงหันมองรอบๆจึงตอบแกว่าใช่ครับลุงตอนเรามาก็ดับแบบนี้แล้วเรือก็ไม่ไหลไปตามกระแสน้ำด้วย พอคุยกันจนรู้ว่ามันแปลกๆแกจึงหันมองรอบๆว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ด้วยความที่แถวนั้นไม่มีฝั่งให้ขึ้นสองฟากแม่น้ำจะเป็นพุ่มไม้และพวกหญ้าใบยาวๆที่ขึ้นจนรกไปทั่วขอบฝั่งทั้งสอง แต่แกก็ได้ไปสะดุดกับพุ่มไม้พุ่มหนึ่งนะครับ เพราะพุ่มไม้พุ่มนั้นมีการขยับที่ผิดปกติมากเพราะจุดอื่นพวกกิ่งไม้ใบหญ้าและพุ่มไม้ด้วยก็จะถูกพัดไปในทิศทางเดียวกับกระแสน้ำแต่กิ่งนั้นกลับกำลังเหมือนถูกเขย่าอยู่ แกจึงเอาไม้พายชี้ไปที่พุ่มไม้แล้วบอกหลานให้ดู ช่วยลุงดูหน่อยตรงนั้นมันแปลกๆไหม หลานแกจึงตอบว่า มันเขย่าอยู่แค่พุ่มไม้พุ่มเดียวจึงคุยกันว่าจะไปดูไหมแต่อีกใจลุงแกก็คิดว่าเวลาเจออะไรกลางป่ากลางเขาหรือกลางแม่น้ำเขาไม่ให้อยากรู้อยากเห็นเท่าไหร่ จึงบอกกับหลานว่าไม่ดีกว่าเราไปกันเถอะ หลานชายของแกกับแกนั้นจึงได้เอาไม้พายพากันพายเพื่อที่จะกลับเข้าบ้าน แต่พอพายไปได้นิดเดียวนั้นก็ถูกกระแสน้ำพัดกลับมาวนอยู่บริเวณเดิม เป็นแบบนี้อยู่ สี่ถึงห้า รอบจนหลานแกมองหน้าแกแล้วถามว่ายังไงกันดีลุงตอนนี้ลุงหวังแกจึงให้หลานชายลองติดเครื่องดูอีกรอบเผื่อมันได้แกบอกหลานแกไปว่ากระแสน้ำน่าจะแรงจนไม้พายเอาไม่อยู่ น้ำแถวนี้ด้านล่างน่าจะเป็นน้ำวนด้วย เราจึงมาวนติดอยู่แถวนี้ พอหลานชายแกลองสตาร์ทเครื่องสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเลยนะครับ แล้วพุ่มไม้ก็เขย่าแรงขึ้นอีกรอบจนทำให้ลุงกับหลานนั้นหันไปมองเพราะเขย่าแรงจนพุ่มไม้กระเพื่อมตีกับน้ำเลยทีเดียว หลานชายแกจึงบอกว่า ไม่ใช่ใครใส่เบ็ดแล้วปลาตัวใหญ่กินแล้วเบ็ดหลุดออกมาเกี่ยวตรงนี้เหรอลุง ทั้งลุงหวังและหลานชายแกจึงตัดสินใจพายเรือไปที่พุ่มไม้พุ่มนั้นซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรือแกเลย พอมาถึงแล้วแกก็ได้เอาไม้พายสอดเข้าไปในพุ่มไม้แล้วแหวกพุ่มไม้โดยให้หลานชายเอาไม้พายอีกอันประคองเรือไว้แปลกใจมากที่เรือกลับไม่มีท่าทีว่าจะไหลลงไปตามกระแสน้ำเลยพอแกแหวกเข้าไปลึกๆใต้พุ่มไม้แล้วแกก็ดึงไม้พายออกมา แล้วหันมาบอกหลานแกว่ามาดูนี่สิ หลานชายแกจึงเอามือดึงกิ่งไม้แล้วหันมาดูตรงจุดที่แกแหวกพุ่มไม้ ก็ตกใจมากเลยนะครับ เพราะสิ่งที่ลุงหวังกับหลานแกเห็นตรงนั้นก็คือ ร่างของคนที่ตัวบวมอืดลอยนอนคว่ำหน้าอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าลอยมาจากไหน และเสียชีวิตตั้งแต่วันไหนด้วยเพราะสภาพร่างกายเริ่มบวมและหลุดลุ่ยไปบางส่วน หลานชายจึงหันมาคุยกับแกว่าเอายังไงดีลุง ลุงแกจึงเงียบก่อนเพื่อใช้ความคิด แล้วลุงแกก็บอกหลานไปว่าเราต้องแจ้งให้คนมาช่วยแล้วล่ะกับแจ้งตำรวจ สงสัยเขาต้องการความช่วยเหลือ ลุงแกจึงพูดขึ้นว่าถ้าไม่อยากอยู่ตรงนี้ถ้าอยากให้ลุงช่วยขึ้นจากน้ำก็ขอให้เรือลุงติดด้วยกระแสน้ำมันแรงลุงพายทวนไปไม่ไหวหรอก พอพูดแบบนั้นแล้วลุงแกจึงบอกหลานชายแกไปว่า ลองไปติดดูอีกรอบสิเผื่อมันติด พอหลานชายแกมาดึงสตาร์ทดูแค่ทีเดียวเรือกลับติดขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับ แกจึงบอกกับร่างไร้วิญญาณตรงนั้นว่า รออยู่ตรงนี้ก่อนนะหนู ลุงไปพาคนมาช่วย หลังจากนั้นลุงกับหลานแกจึงขับเรือมาเรื่อยๆจนมาเจอคนที่ขับเรือผ่านมาพอดี แกจึงได้บอกให้จอดแล้วถามเขาว่ามีโทรศัพท์ไหม ให้โทรแจ้งตำรวจให้หน่อยเพราะมีคนตายอยู่ตรงพุ่มไม้ตรงนั้น โชคดีที่เรือลำนั้นเอาโทรศัพท์มาด้วย จึงได้เรียกตำรวจ ไม่นานตำรวจและทีมกู้ภัยก็มาถึงและก็ได้นำร่างที่ติดอยู่ตรงนั้นขึ้นมาจากแม่น้ำและนำไปชันสูตรหาตัวบุคคลและสาเหตุการตายนะครับพอตกกลางคืนนั้นลุงแกนอนหลับอยู่ดีๆแกก็ได้ฝันว่ามีผู้ชายใส่เสื้อผ้าเหมือนศพที่แกได้ช่วยขึ้นมาจากน้ำมาหาแกที่ข้างที่นอน แล้วก็มาขอบคุณแกแล้วเดินกลับออกไปเลยนะครับพอแกตื่นเช้ามานั้น แกก็ลุกออกจากที่นอนเพื่อที่จะเดินมาล้างหน้าแปรงฟันที่โอ่งใต้ถุนบ้าน แต่แกกลับพบรอยโคลนซึ่งเป็นรอยเหมือนรอยเท้าคนก้าวมาหยุดอยู่ตรงข้างที่นอนของแกแล้วก็หายไปเลย แกจึงเชื่อว่าวิญญาณของคนที่ตายคนนั้นน่าจะมาขอบคุณแกเป็นแน่ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าใหม่ๆ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ